ก็ไม่รู้ของเจ้า
เป็นคู่แฝดเลย
ไปกันแปดคน
เป็นคู่แฝดเลยทรงเนี้ย
พวกเรามันน่ามาจากมาจากดอยไหนเนี่ยแต่ละคน
ทรง
คนอื่นเขา ดูคนอื่นเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยนี่กระโตกกระตาก แต่ละคนเขา
แม่
ไอ้นี่หมด ไอเรามาห่อผ้าห่อหัว
อืมอันไหนตัวตัวคู่เลยสิ
นะถั่วคู่เลยว่ะ แกตัดมาให้เราแล้วกัน
ไม่เป็นไรกินได้
บอกให้อย่าสั่งเยอะสั่งเยอะแล้วก็ยัง
เอาอะไรเอาบริการเขาหน่อยคุณราตรี
เราเอาแบบเบา
เราชอบ เขาปรุงเครื่องนี้
ไม่เอาแล้วหัวชิมก่อน โอ้ มันหนาวจัด
<laughs> สนุกดีอ่ะ
มันหนาวจับช้อนไม่ได้ พักมีสองสามอย่าง
เขาก็เขากำลังจะหมดไงเขาบอกก็เลยบอกไม่ต้องเอาผักมาเอาเอาไหน